สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Next Stop วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในปรากฏการณ์สุดประหลาดบนโลกใบนี้ พื้นที่ที่สนามแม่เหล็กของโลกเพี้ยนจนเข็มทิศหมุนผิดทิศ เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ใช้ไม่ได้ และมีข่าวลือว่ามีบางสิ่งบางอย่างใต้ดินที่อาจไม่ใช่ของธรรมชาติ ถ้าพร้อมแล้ว งั้นไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ
เรื่องราวนี้เริ่มขึ้นในปี 1980 ณ เขตทุรกันดารแห่งหนึ่ง ในภูมิภาคไซบีเรียของรัสเซีย พื้นที่ที่ชาวบ้านเรียกกันว่า Tunguska Magnetic Anomaly มันเป็นพื้นที่ที่นักธรณีวิทยารัสเซียค้นพบระหว่างสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ ตอนแรก พวกเขาคิดว่าอาจมีโลหะมีค่าหรือแร่ธาตุหายากใต้ดิน แต่สิ่งที่พวกเขาพบกลับไม่ใช่สิ่งที่คาดคิด เครื่องวัดสนามแม่เหล็กแสดงค่าผิดปกติอย่างรุนแรง เข็มทิศหมุนอย่างไม่มีทิศทาง บางครั้งหมุนวนราวกับมีพลังบางอย่างดึงดูดอยู่ใต้พื้นโลก และที่น่าขนลุกกว่านั้น เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์หลายอย่างหยุดทำงานทันทีที่เข้าใกล้จุดศูนย์กลางของความผิดปกติ เมื่อรายงานนี้ถูกส่งกลับไปยังมอสโก รัฐบาลรัสเซียในยุคนั้นถึงกับตั้งทีมเฉพาะกิจขึ้นมาเพื่อสืบสวน โดยมีชื่อรหัสว่า Project Magnet
นักธรณีวิทยาเริ่มทำการสำรวจเชิงลึก พวกเขาใช้เครื่องมือสแกนคลื่นสะท้อนใต้พื้น หรือ Ground Penetrating Radar และพบบางสิ่งที่สะท้อนคลื่นกลับมาอย่างชัดเจน มันมีรูปร่างกลมมนคล้ายโดม ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 60 เมตร อยู่ลึกลงไปจากพื้นดินราว 300 เมตร และสิ่งที่ทำให้ทุกคนตกตะลึงคือ มันสะท้อนคลื่นเหมือนโลหะ แต่ไม่ใช่โลหะชนิดใดที่พวกเขารู้จัก มีบางคนเชื่อว่าอาจเป็นเศษซากของวัตถุต่างดาว หรืออาจเป็นเทคโนโลยีโบราณที่ถูกฝังอยู่ใต้พื้นโลกนานนับพันปี แต่รัฐบาลกลับปิดข่าวอย่างรวดเร็ว เอกสารทั้งหมดเกี่ยวกับการขุดค้นและผลการวิเคราะห์โลหะหายไป และพื้นที่ทั้งหมดก็ถูกปิดเป็นเขตหวงห้ามทางทหารทันที
แม้รัฐบาลจะปิดข่าว แต่เรื่องราวไม่ได้หายไป เพราะในช่วงปี 1991 หลังการล่มสลายของสหภาพโซเวียต มีนักสำรวจอิสระกลุ่มหนึ่ง พยายามจะเดินทางเข้าไปยังจุด Anomaly นั้นอีกครั้ง หนึ่งในนั้นชื่อว่าอันเดร มาคารอฟ เขาเป็นนักธรณีวิทยาที่หลงใหลเรื่องสนามแม่เหล็กของโลก และได้เขียนบันทึกไว้ก่อนเดินทางออกจากค่ายว่า ผมรู้สึกเหมือนบางสิ่งกำลังเรียกผม มันอยู่ใต้พื้นนั้น และผมต้องไปดูให้เห็นกับตา หลังจากนั้นเขาและทีมก็หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย ทีมค้นหาพบเพียงเครื่องวัดสนามแม่เหล็กที่พังเสียหาย และโลหะบางส่วนที่ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าคืออะไร นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่า มันเป็นโลหะผสมที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติ เพราะมีส่วนผสมของธาตุที่ไม่เคยพบในโลก ต่อมาในปี 2003 นักวิทยาศาสตร์รัสเซียได้ส่งเครื่องตรวจจับคลื่นเสียงลงไปสำรวจอีกครั้ง พวกเขาบันทึกเสียงบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ เสียงนั้นคล้ายกับการสั่นสะเทือนที่มีจังหวะสม่ำเสมอ เหมือนเครื่องจักรทำงานอยู่ใต้พื้น บางคนบอกว่าเป็นเสียงของโลหะที่มีชีวิต หรืออาจเป็นสิ่งที่ยังไม่หยุดทำงานมานับพันปี นักวิทยาศาสตร์บางคนตั้งทฤษฎีว่า สิ่งนั้นอาจเป็นโครงสร้างป้องกันบางอย่าง ที่ถูกสร้างขึ้นโดยอารยธรรมโบราณ เพื่อป้องกันบางสิ่งที่อันตรายกว่านั้น และยังคงทำงานอยู่จนถึงทุกวันนี้
แม้จะมีข้อมูลลึกลับมากมาย แต่นักวิทยาศาสตร์ส่วนหนึ่งก็พยายามอธิบายเหตุการณ์นี้ในเชิงธรรมชาติ พวกเขาเสนอว่าความผิดปกติทางสนามแม่เหล็กในรัสเซีย อาจเกิดจากชั้นแร่แม่เหล็กที่อยู่ลึกใต้ดิน โดยเฉพาะแร่แมกนีไทต์ที่สามารถบิดเบือนสนามแม่เหล็กของโลกได้ แต่ปัญหาคือ ปริมาณที่ตรวจพบมันมากผิดปกติ และรูปแบบของมันเป็นทรงกลม ราวกับมีการออกแบบ ไม่ใช่ธรรมชาติที่กระจายแบบสุ่มอย่างที่ควรจะเป็น จึงมีนักวิจัยอีกกลุ่มที่ไม่เห็นด้วย พวกเขาเชื่อว่าความสมบูรณ์ของทรงกลมใต้ดินนั้น แม่นยำเกินไป ราวกับมันถูกสร้างโดยมือมนุษย์ หรือสิ่งที่มีเทคโนโลยีสูงกว่า
ในช่วงปี 2010 เป็นต้นมา มีหลายทฤษฎีที่พยายามอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นที่รัสเซียแห่งนี้ บางคนเชื่อว่าเป็นยานอวกาศต่างดาวที่ตกลงมาในยุคก่อนประวัติศาสตร์ บางคนคิดว่าเป็นฐานทัพลับของรัสเซียที่สร้างไว้ตั้งแต่ยุคสงครามเย็น บางกลุ่มลึกลับเชื่อว่ามันคือเครื่องกำเนิดพลังงานของโลก ที่ทำหน้าที่รักษาสมดุลของสนามแม่เหล็กทั่วโลก แต่ไม่ว่าทฤษฎีไหนไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้จริง เพราะพื้นที่นั้นยังคงถูกปิดกั้น และเฝ้าระวังโดยกองทัพรัสเซียจนถึงทุกวันนี้
ในปี 2020 มีรายงานจากดาวเทียมตรวจจับสนามแม่เหล็กของยุโรป ชื่อว่าสวอม พบว่าจุดอนอมอนีในไซบีเรีย มีค่าความเข้มของสนามแม่เหล็กเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เหมือนบางสิ่งกำลังตื่นขึ้นมาอีกครั้ง และในพื้นที่ใกล้เคียง ยังพบสัญญาณคลื่นแม่เหล็กที่ส่งขึ้นมาจากใต้พื้นโลกเป็นช่วงๆ คล้ายสัญญาณพัลส์ที่มีรูปแบบซ้ำๆ เหมือนการสื่อสาร คำถามคือ ใครหรืออะไรกำลังส่งสัญญาณนั้นขึ้นมา และมันมีจุดประสงค์อะไร สนามแม่เหล็กในรัสเซียยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาธรรมชาติที่ไม่มีใครอธิบายได้ มันอาจเป็นปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาที่ซับซ้อน หรืออาจเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือความเข้าใจของมนุษย์ แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไร มันทำให้เราตระหนักว่า โลกใบนี้ยังคงซ่อนความลับไว้อีกมากมาย และบางที ความจริงอาจไม่ได้อยู่บนท้องฟ้า แต่อยู่ใต้พื้นดินที่เรายังไม่กล้าขุด
แล้วคุณล่ะ คิดว่าสิ่งนั้นใต้พื้นไซบีเรียคืออะไรกันแน่ มันเป็นของมนุษย์ ของต่างดาว หรือของโลกที่เก่ากว่าเราทั้งหมด ฝากกดติดตามช่อง Next Stop เพื่อไม่พลาดเรื่องจริงสุดแปลกจากทั่วทุกมุมโลก เพราะบางครั้งเรื่องจริงอาจแปลกกว่าที่เราคิดไว้เสมอ